เก็บดีๆเด้อหล่นหายเด้อ โนต เรานั่งเนี่ยไปหาจี้ได้
Please hold the handrail, take care of your children, and do not sit, walk, or run while using the escalator. Thank you.
ว้าย ไว้นั่งไปหาจี้กันก็ได้นะ เข้ารถ ตรงไหนก็ได้ มีที่ว่างป่ะ
นี่ไงมีนี่ นั่งไงลูก อยากยืน
อยากยืนสองคนอยู่ไหนอ่ะ
ไม่รู้
มันอยู่โน่น นั่งไปหาที่ได้นะเนี่ย
แต่มันห่างกันยัง
เดี๋ยวก็ต้องลงสถานีเดียวกันนั่นแหละ
สถานีต่อไป สถานีบางแค ประตูรถจะเปิดทางด้านซ้าย Next station บางแค Train doors open on the left.
วักวี
ถ่ายน้องถ่ายน้อง
มันเห็นหน้าคนเยอะอะ หายนานไหมอะ ไม่หาย อันนี้กดหาย งั้นนั่งยาวไปที่หอได้ไม่ถึงหรอก ไปลงสีลมแล้วก็ต่อ BTS ไปช่องนนทรี
ของหนูอะ
แต่ นั่ง BRT
สถานีบางแค
บางว่าต่อไม่ได้หรอกบางว่า
ดีกว่า ไม่ถึง
บางแค
ที่ไป
โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ
สะพานตากสินน่ะ
บางแค Station.
ถึง แต่ว่านั่งส่วน
Please mind the
ก็
ใหญ่นั่งไปลงตลาดพลู
gap between train and platform.
ไปลงตลาดพลูจะดีกว่า
ไอ BTS ต่อที่ไหนเนี่ย บางว่า
หนูว่าจะไปตลาดอันนี้เหรอ
ผู้โดยสารโปรดทราบ
บางว่าบางว่า
เราจะทำการเดินรถไปยังสถานีต่อไปในอีกสักครู่
เอา
ขออภัยในความไม่สะดวกขอบคุณค่ะ
เอา พอแล้วพอแล้ว
ค้าง